จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะห้าวๆหน่อย จะอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงจ๋าแต่ถ้าบนเวทีเราก็เต็มร้อยในความสวยของเรา แต่ว่าตัวตนจริง ๆ อาจจะไม่ใช่อย่างนั้น ทุกคนก็เลยงงว่าเฮ้ยตอนแรกเป็นนางงามแล้วน้องจะเล่นได้หรอ น้อง character นี้จะใช่หรอ แต่เห็นหน้าเห็นท่าเดินแล้ว ทุกคนก็ติ๊กถูกค่ะ อันนี้เลือกก่อนเลย
อ่าอ่าอ่า คนอื่นๆล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ อันนี้เป็นคนแรกที่ได้มาอ่ะคนที่สองในอ่าอันนี้คนที่สองอันนี้อันนี้เขามาคนที่สอง
คำถามคืออะไรนะคะแบบ
พอได้มาร่วมโปรเจกต์นี้เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
อ๋อหนูดีใจมากค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกของหนูเลย แล้วก็มีคู่เป็นของตัวเองด้วย แล้วก็ได้ทำงานกับพี่ๆหลาย ๆ คนพี่ๆทีมงาน หนูรู้สึกสนุกทุกครั้งที่ไปกองค่ะ เพราะว่าด้วยตัวละครชามาเนาะจะมีความคล้ายหนูมากเมื่อหนูแบบไปเล่นสนุกที่กองทุกๆคิวอะไรเงี้ย แล้วหนูก็มีความสุขค่ะ
แต่ก็
ใครมาคนที่สาม
มาพร้อมกันค่ะเทียนกับพันก็จะมาพร้อมกันก็คือรอบสุดท้ายเหมือนกันค่ะ
แล้วพร้อมกัน ใช่
ก็คือของเทียนก็คืออ่าพลอยชวนมา cast ค่ะ
อ่า
ใช่ก็คือแบบเหงาอยากหาเพื่อน <laughs> ก็เลยชวนเรามา cast ค่ะ แล้วก็ได้เจอกับพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็น
เป็นไงบ้างคะกับการที่เรามารับบทใน Girl Love
ค่ะ ก็คืออย่างเทียนน่ะก็เคยแบบว่าชิมลาง Girl Love มานิดนึงในซีรีส์ของกลิ่นความรักค่ะ แต่ก็จะแบบเป็นกลิ่นอายแบบเล็กๆในซีรีส์เพราะว่านั้นเขาเป็นซีรีส์ซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอมารอบนี้ก็เต็มตัวก็ดีใจค่ะ แล้วก็ก็ไม่ได้เชิงแปลกใหม่ แต่ก็รู้สึกว่าเป็นบทที่เราไม่เคยได้ได้เล่น แล้วก็รู้สึกว่าแบบเออ partner หรือว่าทุกคนน่ะน่ารักมากๆเลยค่ะ สนุกค่ะ
อ่ะ สาวคนสุดท้ายยังไงลูก
<laughs> ค่ะก็สำหรับพันอันนี้เป็นเรื่องแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกในวงการของการแสดงค่ะเพราะว่าจริงๆไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะได้มายืนอยู่ในวงการของนักแสดงแต่ทีนี้มีพี่ผู้จัดการพี่ยาติดต่อมาตอนแรกก็เลยมา cast ลองมา cast ดูค่ะแล้วก็พอได้ลองมาทำงานในกองรู้สึกชอบ process ของการทำงานแล้วก็เริ่มชอบการแสดงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สนุกมากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆเลยก็หวังว่าซีรีส์เรื่องแรกก็จะเป็นไปได้ดีค่ะ
เมื่อกี้พุ่มกับพูดว่า
อ่ะ
love scene ค่อนข้างจะเยอะสองคู่เลยอะเป็นยังไงกันบ้างเวลาที่ต้องมาเข้าฉากด้วย
อืมสองคู่ก็จะมีความแตกต่างกัน อย่างคู่หนูกับพี่พลอยก็จะเป็น feel แบบว่าแซ่บๆ
เขินไหมคะเขินไหม
<laughs> เขินค่ะเขิน
มีบ้างค่ะ แต่เด็กมันสู้ไง
<laughs>
เราสู้กลับไหม
เราสู้อยู่แล้วค่ะ <laughs>
มือเนาะ อ่ะแล้วคู่นี้ฝั่งนี้นะคะ
เป็นยังไงคะ
ยังไง
ของของคู่เราก็จะแบบว่า soft soft ใสๆค่ะ เพราะด้วยแบบเออน้องอาจจะเด็กด้วยอะไรค่ะ ก็เปิดประสบการณ์เขา
อุ้ยอุ้ย
หมายถึงว่าแบบเออก็อ่ะพูด
อ่ะใช่ใช่ใช่เออเออใช่ใช่ใช่
เออให้เราพูดแล้วกัน
น้อง
พี่ปุ๋ยบอกว่าเป็น first kiss first kiss ใช่
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
ดูดูตัวเองแล้วเป็นอย่างนี้ค่ะแบบ
กี่ take คะตอนถ่าย love scene
อุ้ยไม่เยอะค่ะ เพราะว่าเหมือนจริง ๆ แล้ว ผู้กำกับให้เล่นแบบตามอารมณ์ตาม feeling เราเลย ใช่ รู้สึกอะไรก็เล่นออกมาแบบนั้น
แต่เล่นนานมากไม่ค่ะสักที
ตัวสั่นมากตัวสั่นมาก first kiss
เออแสดงว่าจะได้เห็นอะไรแบบนี้ในเรื่องนี้อย่างแน่นอน
ครับ
ที่คิดเอ่อปฏิเสธไม่ได้ว่าช่วงนี้คือแบบซีรีส์เขาเรียกว่าวาย girl love อะไรแบบเยอะมากว่าเรื่องของเราอะไรคือจุดขายนะคะ
ครับ จุดขายน่าจะเป็นเรื่องของความอะไรนะ
การสลับตัว
มันมีเรื่องของเอ่อ mission ของการสลับตัว ต้องมันมันลวงนะ ชื่อมันลวงรัก มันมีการลวงหลาย ๆ รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าด้านนอกโรงแรมกับด้านในโรงแรมก็จะมีการลวง เพราะว่าน้องต้องน้องต้องรักษาความปลอดภัย มันก็มันก็เลยต้องเดา มันมีความความคาดเดาเกิดขึ้น แล้วก็ตัวพระเอกเนี่ยเขาก็มีความสับสนในตัว เขาก็จะต้องแบบว่าไม่รู้ว่าจะเลือกรักใครดี หรือใครจะเป็นคนลวงเขาหรือหรือเขาจะลวงใคร
หรือบางทีแบบ love scene ก็อาจจะแบบไม่ใช่แบบแค่คู่อะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าแบบ
กำไรกำไรกำไร
เขาจะ test นะ test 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 ความรักด้วยการสัมผัสนะ เรื่องนี้
กำไร
ขึ้นหลายๆนี่
มีการสลับคู่อะไรอย่างนี้เกิดขึ้นด้วย
ค้นหาตัวตนว่าอะไรคือรักแท้
ค่ะ
รอรุ้น
กดดันไหมคะ เพราะว่าตอนนี้ตลาดซีรีส์ girl love boy love ค่อนข้างมาแรงเรามีความกดดันยังไงบ้าง
จริงๆถามว่ากดดันไหมต้องบอกว่าตื่นเต้นมากกว่า ว่าที่แบบเออทุกๆคนจะชอบแบบที่เราชอบไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันเร็วๆนี้ ซึ่งเอ่อตัว teaser กำหนด on air คือจะเป็นภายในจริงๆ ตอนแรกกำหนดไว้ที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้วันศุกร์แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอาจจะได้ปล่อยเร็วกว่าเดิมค่ะทาง YouTube ของ ViberryStudio ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเต็มเรื่องเต็มเรื่องเออก็จะเป็นช่วงเดือนตุลาคม แต่ว่าจะ on air ที่ไหนอาจจะมีข่าวดีจากทางค่ายก็เดี๋ยวขออุบไว้ก่อน ใช่
เดี๋ยวเสริมเรื่องเพลงประกอบนิดนึงครับ
อ่า
อ๋อเพลงประกอบ โอ เอส ที นะคะ ก็จะเป็นหนูกับพี่พันธ์ค่ะร้องกันพูดชื่อเพลงได้ไหมคะหรือ
ได้
พูดชื่อได้เลย
อ่ะชื่อเพลง
ค่ะ ชื่อเพลงชื่อเพลงประกอบซีรีส์ก็คือชื่อเพลงว่าก็คือเธอใช่ไหมค่ะ หรือภาษาอังกฤษก็คือ Found You
ใช่
ก็คือแต่งมาเพื่อเอ่อแบบได้ได้ได้ mood ของซีรีส์เรื่องนี้โดยเฉพาะเลยก็คิดว่ามันน่าจะช่วยทำให้แบบอารมณ์ในการดูซีรีส์มันแบบยิ่งอินมากขึ้นใช่ค่ะ แล้วก็น้องๆคือร้องร้องเพราะมาก ตั้งแต่ที่อัดมาคือแบบใช้เวลาน้อยมากใช่ให้เราตัวอย่างได้
สักท่อนไหม
spoil
พร้อมกันเลยพร้อมกันเลย
ตอนนี้ตอนนี้อาจจะเสียงไม่ค่อยดีเพราะว่าเพิ่งหายหวัดค่ะ เดี๋ยวจะลอง
ไม่เป็นไรค่ะลองหนึ่งสองสาม
ก็คือเธอใช่ไหม คนที่ทำให้หัวใจที่ไม่เคยหวั่นไหว กลับต้องมาพ่ายแพ้ให้คนอย่างเธอคนนี้ คนที่แสนดีวันนี้ กลับหลังคงไม่ทัน
ประมาณนี้ค่ะ
เพราะครับ
นี่เรา วาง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 แผนไว้ยังไงนะคะเพราะนักแสดงก็ดูจะครบเครื่องเลย
อ๋อค่ะในในส่วนของเพลงนะคะก็คือจะจะอยู่ภายใต้เอ่อค่ายก็คือเป็น Mix Berry Music ก็คือภายใต้ของ ViberryStudio นะคะก็เอ่อเดี๋ยวจะมีเพลงเนี้ยก็จะมีกำหนดปล่อยภายในภายในเดือนนี้ค่ะก็คือผ่านทาง streaming platform เอ่อทั้ง
ของเพลง
ชื่อดังใช่ค่ะ ชื่อดังในไทยแล้วก็ในทั่วทั่วทั่วโลกเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไงก็คิดว่าน่าจะมีโปรเจกต์ต่อไปให้น้องๆได้ให้น้องๆได้ร่วมร้องเพลงเพราะว่าน้องๆค่อนข้างแบบชื่นชอบเนาะแล้วก็แล้วก็ถ่ายทอดเอ่อบทเพลงออกมาได้ดีค่ะ
เราคาดหวังยังไงกับ โปรเจกต์นี้บ้าง
จริงๆคาดหวังยังไงก็อยากให้คนดูรักซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกับที่เรารัก ใช่ ก็คือก็คิดว่าจะจริงๆอ่ะจุดเป้าหมายเดียวตอนนี้เลยคือออยสามารถได้ทำซีซั่นสองต่อได้ ใช่
ดูเรื่องนี้คุ้มแน่นอน เพราะว่ามันมีทั้งเพลงประกอบทั้งอะไรสารพัดเลย เพราะเราพยายามใส่ทุกอย่างเข้าไปในในสี่ตอนนี้
สี่ตอนมันสั้นไปนะคะ
สั้น เอ่อมันกึ่งกึ่งเราเรียกว่าเราชิมลางด้วยเหมือนเหมือนกึ่ง pilot นะ แต่ว่าถ้า pilot มันจะสั้นไป ก็เลยทำเป็นซีรีส์ให้ให้ชมเลยสี่ตอน เพราะว่าถ้าถ้ามันมีกระแสที่ดีเนี่ย เราสามารถทำได้ยาวโดยขยายจากเรื่องนี้แหละ